สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ โอเควันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม วันนี้ก็คือวันเด็กแห่งชาตินะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับในวันเด็กแห่งชาตินะครับ แมงกาบี้ไปตลาดมา เพิ่งกลับมานะครับก็ได้ซื้อของมาก็หลายอย่างอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ทุกคนครับ วันนี้ ไปตลาดมาก็ได้หลายอย่างนะครับ อันดับแรกเลยอันนี้คืออะไรครับมันม่วงนะครับทุกคนหัวใหญ่มากนะฮะนี่ของโปรดเลยมันม่วงนะครับ เอามานึ่งกินก็จะได้มีพลังงานนะครับ นี่สะเดา นะครับได้สะเดามานะทุกคนนะนะครับ ได้สะเดามา นี่ผักกาดขาว เน้นผักนะผักผลไม้ แตงกวานะครับแตงกวานะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ พุทรา นะครับ นี่ปลานิลนะครับทุกคน เราจะนึ่งปลาให้เจ้ามอมได้กินวันนี้จะให้เจ้ามอมทั้งตัวเลยนะทุกคนนะนะครับเนี่ย จะให้เจ้ามอมทั้งตัวเลยวันนี้นึ่งให้นะครับ ให้เจ้ามอมกินจะได้มีพลังนะครับ อันนี้ไข่น้ำนะครับหรือว่าผำภาษาอีสานนะครับ ให้แม่แกงให้กินนะครับ และนี่ก็คือกระเทียมนะครับกระเทียมซื้อมาเป็นโลนะครับ นี่ครับดีต่อสุขภาพนะจ๊ะกระเทียมจ้านะครับ และนี่ก็คือหัวปลาสวายนะครับซื้อมาโลหนึ่งนะครับซื้อมาโลหนึ่ง นะครับ อ่าหัวสวายนะหัวปลาสวายนะครับทุกท่าน เออนะครับ โอเคเนี่ยคือของทั้งหมดนะครับที่ แมงกะบี้ได้ซื้อมาวันนี้วันเสาร์นะครับไปตลาดมานะครับ เจ้ามอมเป็นอย่างไรบ้างนะครับอ๋อนี่ลืมไป อ่าอันนี้ผมซื้อ อ่าบาโซ่นะครับ ตัวนี้ซื้อมาเพื่อที่จะเอาไว้เลื่อยไม้นะทุกคนนะ นะครับเพราะว่าผมจะตัดไม้ทำเสากระท่อมนะครับแล้วก็ เลื่อยไม้ผ่าไม้ทำเป็นไม้แปรนะครับ ทางร้านก็มีเสื้อแถมให้หนึ่งตัวนะครับเสื้อของร้านวัสดุก่อสร้างนะครับตัวนี้นะ และตัวนี้ก็คือยาฆ่าเพลี้ยนะครับ ตัวนี้ซื้อมาให้แม่นะครับฉีดผักนะครับยาฆ่าเพลี้ยนะครับ นะโอเค เดี๋ยวเราไปดูเจ้ามอมกัน มาม มามมามมาม มามสนใจหน่อยมามสนใจหน่อยเร็ว เร็วเร็ว เร็วทักทายทิปตี้หน่อยเร็วนะครับ แล้วทักทายทิปตี้หน่อยนี่นี่นี่โอ้โห เออ เออ <laughs> คันอะไรละมอม อืมอืม เดี๋ยวสนใจ เอฟ ซี หน่อย สนใจ เอฟ ซี หน่อยเร็ว เร็ว เออ คันหัว เอา อืมอืม นี่ครับเจ้ามอม อืมอืม ยุงนะยุง อืมหือ พอหายป่วยแล้วก็นะ หน้าตาสดใสดูหน้าตาหน่อยฮัลโหล นี่หน้าตามอมนะฮะ อืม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  อืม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 เล่น มีเล่น มีเล่น มีเล่นนะครับ นี่นี่เจ้ามอม เห็นไหมมอมสดใสนะครับ อืม เมื่อกี้ก็ไปกินน้ำนะครับ ก็ถ่ายไม่ทันก็ถ่ายเป็นคลิปช็อตเอา นะครับ เพราะกินน้ำก็คือกินแบบ เขาเรียกว่าช่วงนาทีสั้นๆนะครับ อืมเจ้ามอม อืม วันนี้มอมจะได้กินปลานึ่งนะทุกคนนะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะเอาปลานึ่งนะครับ ให้กับเจ้ามอมได้กิน นะครับ เดี๋ยวจัดให้เลยมอมปลานึ่งนะจ๊ะปลานึ่งปลานึ่ง โอเคไหม เดี๋ยวจัดให้เลยเนาะ โอเค อ่ะ มอมบอก พูดจริงเปล่าพูดจริงสินะฮะ ก็ นี่เลยทุกคน แต่ว่า แมงกาบี้ต้องขอตัวทำปลาก่อน นะครับ ขอตัวทำปลาก่อนนะเพราะว่า คือเราต้องเอาขี้เอาไส้มันออกก่อนนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวแมงกะบี้เอาขี้เอาไส้ออกก่อนแล้วก็จะจะนึ่งให้มันกินนะครับ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูหม้อกระทะกันนะครับเรานึ่งปลาแล้วนะ เปิดหม้ออุ้ยใกล้แล้วทุกคน นี่นะครับเห็นไหม ในนี้ก็จะมีปลานิลนะครับหนึ่งตัว นะครับ หัวปลาสวายหนึ่งหัวอันนี้คือของของเจ้ามอมโดยเฉพาะนะทุกคนนะ นะครับเนี่ย เจ้ามอมก็จะได้ กินนะครับ หัวปลา อ่าหัวปลาสวายนึ่ง ปลานิลนึ่งหนึ่งตัวนี้มอบให้กับเจ้ามอมโดยเฉพาะนะครับ อ่าวันนี้ก็วันเด็กด้วยเนาะให้มอมได้กินของดีๆบ้างนะทุกคนเนาะ ก็นึ่งอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้ให้มันสุกดีๆนะทุกคนปิดก่อนปิดก่อน ให้มันสุกเลย ครับ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำดอกไม้กันนะครับ เมื่อวานก็ล้างรถอีแต๊กนะครับ นี่ ผมก็เอาผ้าคลุมไว้นะครับ อ่า นะครับ ได้ล้างรถนะครับ ก็ดูดีขึ้นนะทุกคนนะครับ ล้างคราบฝุ่นคราบอะไรออก นี่นะครับ ได้ล้างสักทีหนึ่ง ไม่ ไม่ได้ล้างเลยนะฮะ แมวเผาถ่านนะฮะ น้ำก่อน ต้นกล้าจะได้โตเร็วนะครับ ผมก็ ไม่รู้ยังไง ถ้าเกิดว่ามันได้น้ำฝนสักครั้งหนึ่งนะ มันจะโตเร็วมากเลยนะครับ ก็เห็น กรมอุตุ บอกว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกนะนะ แล้วคราวนี้มันก็จะหนาวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะมีฝนตกจริงไหม จริงๆผมอยากให้ตกนะครับ เพราะว่า อ่า พืชผักต่างๆ ดอกไม้ ต้นไม้จะได้สดชื่นนะครับ ตอนนี้กุหลาบงามๆนะฮะ เดี๋ยวจะรอดอกมันออกนะครับ กุหลาบ แต่ดอกกุหลาบออกมามันก็อยู่ได้ไม่กี่วันนะนะ มันก็โรยนะครับ แป๊บเดียวเอง ช่วงสั้นๆเองครับ ไม่เหมือนดาวเรือง ดาวเรืองออกดอกแล้ว เออ ยังดอกมันอยู่อยู่นานอยู่นะ ถ้าปลูกดาวเรืองหน้าร้อนเนี่ยต้องใช้สแลนนะทุกคนนะ สแลนขึงทำเป็นหลังคาเพื่อให้แสงมันน้อยลงนะครับ ลดความร้อนนะครับ ไม่งั้นเราจะปลูกดาวเรืองไม่ได้ เพราะว่ามัน แดดมันแรงแล้วน้ำมันก็จะแห้ง น้ำผิวหน้าดินนะฮะ เราจะไม่มีดอกไม้ไว้ดูเลยนะ ถ้าเกิดไม่ปลูก ครับ ดาวเรืองชุดนี้โอเคนะครับ อันนี้ปลูกก่อนนะครับ เอามาปลูกก่อน ต้นเริ่มแข็งแรงแล้ว อันนั้นตายไปแล้ว <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไร เป็นบ้างรอดบ้างนะครับ เดี๋ยวแปลง อ่า คุณนายตื่นสายผมก็ทยอยถอนหญ้านะครับ เมื่อวานก็ถอนไปนิดนึงนะครับ ก็ยังดียังได้ถอนนะครับ พอถอนปุ๊บก็จะเห็นดอกไม้เลยนะ ไม่ถอนปุ๊บนี่ นึกว่าหญ้า นะครับ เพราะหญ้ามันได้น้ำมันก็งามด้วยนะครับ มันก็งามด้วย ตรงนี้หญ้าขึ้นเร็วมากนะครับ ไม่เป็นไรขึ้นมาเถอะ อันนี้ไม่มีข้าวขึ้นเลยนะ ก็รดข้าวไปด้วยนะครับ ใกล้แล้ว คุณนายตื่นสายใกล้จะออกดอกเต็มแปลงนะครับ แต่เราต้องดูเรื่องหญ้าให้ดีนะฮะ ตรงนี้ยังน่าเป็นห่วงเพราะว่าต้นกล้ายังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่โตครับ ต้องอาศัยรดน้ำบ่อยๆนะครับ เพื่อให้ต้นกล้าได้ อ่า ดูดซึมซับสารอาหารเยอะๆ ผมรู้สึกว่ามันมันโตช้านะนะครับ เพราะว่าเราเรารดทุกวันเนาะ รดทุกวันแล้วรู้สึกว่ามันโตช้าจริงนะครับ นะไม่เป็นไรก็จะรอ ดาวเรืองชุดหลังเนี่ยโตนะครับ เพราะชุดแรกโตเห็นเห็นแล้วนะครับ ชุดแรกก็จะออกดอกให้เห็นก่อนเลยนะทุกคน อืม เรียบร้อย นะครับ ร้อยไปแล้วนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ